อ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวนะครับ หูฟัง budget อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็มีโอกาสได้ดูรีวิวในกลุ่มนะฮะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคนสนใจเหมือนกัน แต่ว่ายังดังไม่เท่าเจ้าตัวเขาเรียกอะไรนะ TM1 ป่ะ MT1 นะครับของ TRN นะครับก็ ผมก็เลยตัดสินใจกดสั่งมาจากประเทศจีนนะฮะ เซินเจิ้นนะฮะเซินเจิ้นตัวนี้ผมได้มาในราคา 180 บาทนะครับเดี๋ยวมีคนไม่เชื่อนะว่าสั่งมาจากเซินเจิ้นจริงๆ เห็นไหมฮะ Logistic Sorting Hub นะครับเซินเจิ้น นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเจ้าหูฟังตัวนี้ดูละกันนะครับ ก็สำหรับ first impression นะครับสำหรับเรื่องงาน packaging อะไรต่างๆเนี่ยเต็ม 10 คะแนนเนี่ยผมให้ ถ้าเราเอาราคามาวัดด้วยเนี่ย ก็ประมาณสัก 9 นะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับสำหรับงานประกอบงานแพ็กเกจอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับกับราคานะถ้าเทียบกับราคา มันก็โอเคสำหรับราคา 180 บาท นะครับมีติมานิดนึงเรื่องงานเก็บงานเนาะนิดเดียวนะครับ ติดกาวติดอะไรไม่เนียบเท่าไหร่ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ผมไม่ unboxing นะ ผมเชื่อว่ามีอีกหลายเพจ หลายเจ้า หลายช่องทำ unboxing ไปละ ดูของจีนก็ได้นะครับ unboxing ไม่จำเป็นต้องฟังเสียงไทย นะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีแค่กล่องแบบนี้มานะครับ อันนี้ผมเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมมีสเปคข้างหลัง นะครับ มีกล่องมาให้ กล่องนี้ก็เปิดง่ายนะครับ ดึงนี้ออกมาก็ได้ละ ข้างในก็จะเก็บสาย เก็บจุกนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังก็จะเหน็บมานี้นะครับ แล้วก็จะมีจุกหูฟังติดมาให้กับตัวหูฟังคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแถมออกมาข้างนอกใส่ถุงไว้อีก 4 คู่นะครับอีก 2 คู่นะครับ หน้าตาประมาณนี้เป็นไซส์ใหญ่พิเศษกับไซส์เล็กนะครับ ก็ แล้วแต่หูเนาะ แล้วก็สายนะครับ สายก็นี่เห็นไหมหน้าตาจะประมาณนี้ เห็นไหมเป็นสายขั้วตรงนะครับ ก็ เป็นเหมือนจะเป็นสาย TRN Gen ก่อนนะครับ ก็มีความแข็งอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับสาย MT1 นะครับ ก็แต่ว่าขนาดอะไรต่างๆ นานาเนี่ยพอกันนะครับ แล้วก็มี ฮุกมาให้นะครับตะขอเนาะแล้วก็เป็นแบบ 2 พินนะครับ เป็น 2 พินที่ไม่ใช่บล็อกนะครับ ถ้าเป็น MT1 นะครับในรุ่นที่ราคาใกล้ๆกัน นะครับ มันจะเป็นบล็อกมาให้เห็นปะไม่เหมือนกันนะเห็นปะ นี่เห็นไหม MT1 มันจะเป็นบล็อกนะครับ ข้อดีของการเป็นระบบสายบล็อกก็คือ มันจะ แน่นกว่า แล้วก็อายุการใช้งานมันจะยืดกว่านะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าก็ถ้าไม่ได้ถอดบ่อยเสียบบ่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็เห็นสายละนะ แล้วก็มาดูตัวหูฟังกัน นะครับ ตัวหูฟังก็เอาตรงๆว่าเรียบหรูสวยงามนะครับ ก็ ดูจากงานประกอบแล้วเนี่ยคิดว่าตีไปสักราคาสัก 400-500 นะ ก็น่าจะได้นะครับ ก็คือแบบตัวรูปร่างนะ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณ 400-500 นะครับ ก็สำหรับถ้าเทียบกับหูฟังจีนนะ เหมือนกันเนี่ย ก็มันก็มีที่ทำแบบเนี้ยเยอะในราคาประมาณเรทนี้ นะครับ แต่ราคา100กว่าบาทเนี่ยทำแบบเนี้ยใส่หมุดใส่อะไรมาให้เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็น body แผ่นปิด shield หลังเนี่ยเป็นเหล็กไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เฟี้ยงหัวมาแตก แต่ว่ายังหนักสู้ตัว เขาเรียกว่าของ KC ZSN ไม่ได้นะครับ อันนี้ถึงถือว่าเบากว่า แต่ว่า ดูพื้นผิวดูอะไรเนี่ยก็คือดูสวยกว่านะครับ มีความ หรูหรากว่านิดหน่อย นะครับอ่ะตัวหูฟังก็จะมีนี่ LR มาให้นะ เสียบไม่ถูกนะครับ เสียบไม่ถูกเดี๋ยวฟังก็รู้เองนะครับ เดี๋ยวนะผมก็คิดว่าตัวเองเสียบผิดแล้วล่ะนะครับอ่ะปึ๊บ แล้วก็ถอดครับเสียบ แล้วก็กดเสียบเข้าไป อันนี้มันล็อกไม่ได้นะครับ เสียบแล้วก็เสียบเฉยๆนี่แหละครับ ใช้ตัว ขอบของ ตัวพินนะครับ เป็นตัวยึดกับตัวหมุดนะครับ ก็นั่นแหละข้อเสียของมันข้อใหญ่เลยคือความไม่แข็งแรง แล้วก็ไม่ทนต่อการถอดเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ผมใส่ให้ดูแล้วนะ ปึ๊บโอเค คราวนี้เรามาดูกันที่สเปคของตัวหูฟังคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ให้ดูตรงๆนี้เลยนะฮะ ก็เป็น ขนาด 3.5 นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ ก็ดูจากสายแล้วเนี่ย เป็นการพันเกลียวแบบ 4 เส้นเนาะ ก็สามารถจะแยกเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นระบบ balance ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้รวม ground นะครับ ก็ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนั้นกันหมดนะหูฟังที่เป็นแบบเนี้ย ก็แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนเอาไปทำกันหรอกนะครับ แล้วก็ ตัว driver นะครับเป็น dynamic เนาะไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าอาจจะเป็น driver ตัวเดียวกับตัว MT1 ก็ได้จูนมาต่างกันเฉยๆนะครับ เป็นไปได้นะ ผมมีความรู้สึกว่ามันใกล้กันมากเลยนะครับ แล้วก็ connector นะครับ ขนาดไม่ถึงเมตรนะครับ ประมาณ 0.75 เมตรนะครับ sensitivity 108 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ขับเขาเรียกไม่ใช่ขับง่าย คือดังดีนะครับ เปิดนิดนึงก็ดังละนะฮะ ก็ไม่ได้ เป็นหูฟังที่ขับยากอะไรนะ impedance ประมาณ 22 โอห์มนะครับ ก็เปิดฟังกับมือถือ เปิดฟังกับอุปกรณ์ทั่วไปได้นะครับ impedance น่ะมันจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ช่วง เขาเรียกอะไรประมาณ100 50 100ขึ้นไปไงครับ จะเริ่มมีปัญหาละ50นี่จะเริ่มแบบ จะเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องดู sensitivity ไปด้วยนะครับผมก็ถ้า sensitivity มันยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ค่าที่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้นะครับ จริงๆมันต้องดู 2 ค่านี้ไปด้วยกันนะครับ มันก็ถ้าเกิดว่าโอห์มสูงๆนะครับ impedance สูงๆนะครับ ก็มันจะมีผลในเรื่องของการเก็บตัวของเสียงนะครับ ก็คือความกระชับต่างๆนะครับ ความเพี้ยนต่างๆเนี่ย ถ้ายิ่ง impedance สูงมันจะดีกว่านะครับความเพี้ยนอะไรต่างๆ มันจะต่ำกว่านะและเสียงมันจะนิ่งเก็บตัวได้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคคร่าวๆประมาณยังรีวิวไม่จบโทษทีนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็น้ำหนัก 20 กรัมนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรเนาะนะครับอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ผมรีวิวผิด Connector Type เป็น 2 pin แบบ 0.75 นะครับ แล้วก็ความยาวสายเนี่ยเมตรกับอีก 25 เซนนะครับ ประมาณนี้ โอเค คร่าวๆพอนะฮะทุกคนเข้ามาดูคลิปผมก็คงจะมาดูรีวิวเรื่องเสียงนี่แหละนะครับ ก็อันนี้มันแค่น้ำจิ้มนะโอเคนะครับ เอาไปไกลๆเนาะก็เกริ่นก่อนว่าการรีวิวครั้งนี้ผม burn-in ไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ก็เห็นว่ามันเริ่มเข้าที่ละนะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็เพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าถ้า burn-in เสร็จมันจะดีมาก เพราะว่าราคามัน100กว่าบาทนะครับ แล้วคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะฟังออกว่า burn-in กับหลัง burn-in ต่างกันยังไงนะครับอันนี้มันจริงๆแล้วมันก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลด้วยบางส่วนนะครับ แล้วก็บางหูฟังบางตัวก็ burn-in กับไม่ burn-in เนี่ยก็ต่างกันพอสมควรนะครับรู้สึกว่า interface ผมจะ peak เป็นพักๆเห็นไหมฮะ peak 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 เดี๋ยวไม่รู้นะว่าคลิปนี้เสียงไมค์จะแตกไหมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงไมค์ลงหน่อยนะครับโอ้เล่นเปิดซะสุดเลยนี่ว่าโอเคครับ น่าจะโอเคขึ้นนะครับ ก็interface ผมไม่ peak ละนะครับ ก็ทีนี้นะครับเราจะมารีวิวกันเนาะก็นั่นแหละอย่างที่บอกเรื่อง burn-in อ่ะผมก็ทำอยู่แค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่ามันก็มัน100กว่าบาทนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครฟังออกด้วยนะครับ ก็ สำหรับหูฟังตัวนี้ผมให้รีวิวเป็นเขาเรียกว่าเป็น pre review แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดกัน เป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะ มีความคุ้มค่านะครับ มีความเอ็นเอียงของเนื้อเสียงในลักษณะของงานทางดนตรีนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปทำงานได้ในสเกลเล็กๆ มากๆนะครับ อย่างเช่นพวกทำอะคูสติกในร้านเหล้าอะไรเงี้ยได้ ครับได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า MT1 แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความ เป็นงานมากกว่านะครับ มีความเป็นการเป็นงานมากกว่านั่นเอง นะครับ เรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองรีวิวนะ ก็ มันมีทั้งหมด ผมจะรีวิวเป็นย่านๆไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายจะตบท้ายด้วยเรื่องของพวกความเพี้ยน แล้วก็detail เรื่องอื่น นะครับ เรื่องย่านเนี่ยก็คือเป็นผมมีความรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่ให้รายละเอียดเสียงที่ออกมาทาง flat flat เบาๆ นะครับ คือมีความรู้สึกเหมือนกับมันจะแฟลต นะครับ แต่ก็ ไม่ได้แฟลตขนาดนั้นนะครับ คือ มันเป็นแฟลตที่แบบว่ายังมีติด color หน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ ย่านต่ำเนี่ยก็คือเป็นย่านต่ำที่ ไม่เด้งอะไรนะครับ ก็คือตอบสนองอะไรตามปกติเหมือนกับที่ Sound Engineer พยายามจะทำมานะครับ แล้วก็ย่านกลางเนาะ ย่านกลางเป็นย่านที่ ตัวเนี้ยผมว่าทำได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ เนื้อเสียงร้องเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยมีความอุ่น มีความพุ่ง อยู่พอสมควรในระดับหนึ่ง นะครับผม พอจะเอาไปมอนิเตอร์เสียงร้องได้นะครับผม แล้วก็ ย่านสูงนะครับ ย่านสูงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าทอดไม่สุดเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า MT1 ก็ จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไปไม่สุดอะ MT1 ไปไกลกว่านะครับ คือเนื้อเสียงรวมๆอ่ะมันเหมือนกับเอาหูฟังมอนิเตอร์ครับมาลดเกรดลดสเปคลดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นความว้าวของมอนิเตอร์ลง นะครับ เหลือให้เหลือแค่ฟังก์ชันที่ใช้สามารถ mix ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนี้นี่คือคอนเซปต์คร่าวๆของมันนะครับ ถ้าเรามาดูพวกเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยกระเดื่อง กลองชุดต่างๆ snare ฉาบฉิ่งอะไรต่างๆนะ เราเริ่มเป็นตัวเลย เริ่มที่กระเดื่องก่อนเลย กระเดื่องตัวนี้ไม่เขาเรียกว่าไม่เด้งเท่าไหร่นะครับ เป็นกระเดื่องที่มาแบบกลางๆ ให้ความรู้สึกเหมือนความเป็นมอนิเตอร์นิดนึง ถ้า sound en จูนมาดี จูนมาเด้งก็เด้ง ถ้า sound en จูนมาไม่เด้งมันก็ไม่เด้งนะครับ เป็นกระเดื่องที่เขาเรียกว่าจะเก็บตัวอยู่ในที่ของตัวเอง ก็คือ เพลงมันไม่โชว์กระเดื่องอ่ะ ฉันก็ไม่โชว์กระเดื่อง นะครับ ก็จะเป็นกระเดื่องที่ค่อนข้างจะ ไม่มีบุคลิกเป็นของตัวเอง เป็นกระเดื่องกลางๆ นั่นเองนะครับ ส่วน snare นะครับ snare ก็จะเป็น snare แบบ snare ผาดๆนะครับ คือเป็น snare ที่ อย่างที่ผมบอกมันมีความเป็นมอนิเตอร์อยู่ในตัวประมาณหนึ่งนะครับ คือเป็น snare แบบ คือมันจะไม่ snare ที่แบบ snare แบบแสบหัวเป็น snare แบบที่มาแบบคุมโทนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า sound engineer จัดมายังไงเหมือนกันนะครับ ถ้า sound engineer จัดมาเด้งมันก็เด้งนะครับ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยก็เป็น snare ที่แบบมาแบบ กำลังดีนั่นเองนะครับผม ฉาบชิงแฉเนาะพวกฉาบพวกชิงพวกแฉอะไรต่างๆเนี่ย ไม่แผดนะครับ เป็นอันนี้คือแอบเสียดายนิดนึงคือฉาบชิงแฉตัวเนี้ย คือมันไม่มีความ เดี๋ยวนะฮะ คือมันอะไม่มีความแสบซ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือมันไม่มีความแบบทอดไกล คือมันไม่มีความแบบคุมโทนนะครับ คือ ปกติแล้วเนี่ย หูฟังที่มันมีคุณภาพหน่อยๆนะ คือเราสามารถวัดคุณภาพของหูฟังได้เลย โดยการฟังแฉฟังฉาบ นะครับ คือถ้าแฉฉาบเนี่ยสามารถที่จะคุมและทอดไปได้ไกลแบบยังนิ่งอยู่ในขณะที่มีเสียงกลองเสียงดนตรีชิ้นอื่นกระเด้งกระโดกกระด้าขึ้นมาแต่เสียง ชิงฉาบเนี่ย มันยังทอดอยู่ อันเนี้ยเป็นเป้าหมายนะครับ เป็นไกด์ของหูฟังที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเจ้าอย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้ก็คือก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นชิงฉาบที่มีความเที่ยงตรง แต่ว่า ยังทอดไม่สุดนะครับ แล้วก็ยังโดนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเนี่ยเวลาเล่นๆไปเนี่ยในหนึ่ง timing ในหนึ่งห้องเนี่ย แฉไปหนึ่งแฉเนี่ยบางทีโดนเครื่องดนตรีเครื่องอื่นกวนไปเนี่ยแฉก็จะเริ่มแบบเบาเบาประสิทธิภาพตัวเองลงไป นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นนะผมขอเริ่มที่เปียโนเลยแล้วกัน เสียงเปียโนเป็นเสียงเปียโนที่treble ไม่ได้เสียมากนะครับ เป็นเสียงเปียโนที่เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่มีความเพี้ยนในไม่ได้เพี้ยนมากนะครับ เพี้ยนอยู่หน่อยๆในแง่ของ treble แล้วก็ในแง่ของ pitch นะครับ ก็เป็นเสียงเปียโนที่ ถ้าคนที่เคยฟังเครื่องจริงมากับฟังหูฟังตัวเนี้ย ก็จะรู้ละว่ามันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอมของมันครับ เราจะรู้แค่ว่าเนี่ยคือเสียงเปียโนจริง ๆ แต่เป็นเสียง เปียโนที่มันไม่ได้มีคุณภาพมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เรารู้ว่าเนี่ยคือเสียงเปียโน จริง ๆ นะครับ คือเรารู้ว่ามันไม่เพี้ยน คือเรารู้ว่ามันใช่ แต่เราแค่รู้สึกว่าเสียงมันไม่สุดเฉยๆนะครับ เสียงกีตาร์ เสียงพวกเอฟเฟกต์ distortion ต่างๆ ก็ ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่า กลางๆครับไม่แผด ไม่ค่อยแผดแบบ ให้เราแบบ รู้สึกแบบถึงหางเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกหางเสียงพวกแบบจังหวะจับโคนแบบ ปลายเขาเรียกว่าปลายสั่นปลายสายอะไรเงี้ยมันยังไม่สุดนะครับ มันยังไม่พริ้วเท่าไหร่นะครับ มันออกมากลางๆนะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของพวกนักร้องเนี่ยเป็นตัวที่ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะทำได้ดีที่สุดนะครับก็เป็นเสียงนักร้องที่มีคุณภาพแล้วก็ให้ detail เสียงนักร้องที่ค่อนข้างจะโอเค นะครับแล้วก็มีเนื้อมีน้ำมีนวลที่เขาเรียกว่าพอดีนะครับ แล้วก็ เรียกว่ายังไงดีคือ พวก accent ต่างๆของนักร้องการเอื้อนการอะไรเงี้ยก็คือโอเคครบดี นะครับไม่รู้สึกว่าปลอมนะครับรู้สึกเหมือนการร้องปกตินี่แหละปกติเลยเหมือนเราไปฟังสดฟังอะไรเงี้ยแค่คุณภาพมัน drop กว่า นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่าเสียงนักร้องมันปลอมหรือว่าอะไรเลยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นเลย นะครับแล้วก็ส่วนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นพวกเบสพวกอะไรเงี้ยก็จะคุมโทนเหมือนกันเหมือนพวกกระเดื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่เรื่องเบสเรื่องอะไรเนี่ยก็ นั่นแหละ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนฉาบเหมือนกันเพราะว่ามันก็คุมได้ไม่สุดนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากข้อจำกัดของตัวอาจจะเป็นเพราะตัว Dynamic Driver ของมันเองนะครับแต่ว่า ในโลกนี้ก็มี Dynamic Driver ที่สามารถทำเรื่องแบบนั้นได้แบบสบายๆนะครับยกตัวอย่างตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้เอามาเทียบในการรีวิววันนี้นะครับอันนี้เป็น IE40 Pro ของ Sennheiser นะครับก็เป็นตัวที่สามารถคุมโทน ทุกอย่างได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ ก็แต่อย่าไปเทียบนะไอ้ตัวนี้มันแพงนะครับกว่าตัวนี้มันน่าจะเกือบ 20-30 เท่านะครับมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับผมเอาแค่มาเป็นไกด์เฉยๆว่าเสียงตัวนี้มันเบี่ยงเบนจากมาตรฐานไปมากแค่ไหนนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะครับในเรื่องของมิติของเสียงการแยกเสียงชิ้นดนตรีนะครับ เอาตรงๆว่า ทำได้ค่อนข้างจะโอเคนะทำได้ค่อนข้างจะดีแต่ว่า ยังแยกได้ไม่สุดนะครับก็คือยังเอาง่ายๆก็คือว่ายังสู้เจ้า MT1 ไม่ได้นะครับในการแยกชิ้นดนตรีนะครับแต่ว่าเรื่องพวก ห้องของเสียงมิติกว้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมิติที่แบบกลางๆนะครับไม่ได้กว้างมากก็เป็นมิติของหูฟังที่อยู่ในเรนจ์ราคา แถวๆ600ถึง900ถึง 1,200 จะอยู่มิติมันจะประมาณนี้แหละครับก็คือความกว้างของห้อง headroom มันจะประมาณนี้เลย นะครับให้ความรู้สึกอบๆนะครับเป็นวงกลมนะครับมีความแฟลตพอสมควร นะครับก็ผมเตือนเลยว่าสำหรับหูฟังตัวนี้การ จะเอาไปซื้อฟังเพลงปกติเงี้ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่า มันจะให้ความรู้สึกของความเป็นหูฟังมอนิเตอร์อยู่หน่อยๆทีนี้มันมีข้อเสียอยู่ครับคือการที่มันมีความรู้สึกของหูฟังมอนิเตอร์ มันจะทำให้เพลงเราเรียบ พอเรียบปุ๊บมันไม่มีสีสันมันไม่สนุกมันไม่กระโชกโคกฮากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็ ถามว่าเหมาะกับการฟังเพลงทั่วไปไหมก็ฟังได้ครับแต่ว่า มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับเนาะโอเค แล้วก็สำหรับในเรื่องของการทำงาน ถามว่าเหมาะไหมก็เหมาะครับในสเกลเล็กๆเพราะว่ามันมีความเป็นมอนิเตอร์เล็กๆไม่ใช่เล็กๆก็มีความมอนิเตอร์อยู่พอตัวนะครับแต่ว่ามันขาดคุณภาพด้านอื่นๆของมอนิเตอร์ไปเยอะพอสมควร นะครับ อันนี้คือถ้าเทียบกับ มาตรฐานของหูฟังมอนิเตอร์ที่มันควรจะเป็นนะ ก็ถือว่าขาดไปเยอะพอสมควรแต่ถามว่าทำงานได้ไหมเอาขึ้นเวทีได้ไหมโอ้สวยเลยนะผมว่าขึ้นได้ราคา180 บาทไม่มีใครรู้หรอกเชื่อสินะครับ สวยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่สวยนะสวยมากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของพวก harmony ต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับไม่เพี้ยน เท่าไหร่นะครับก็คือ ถ้าเทียบกับ MT1 แล้วอะไอตัวเนี้ยคือมันมีความเป็นการเป็นงานสูงกว่า MT1 พอสมควรนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะผมก็ แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ คือการรีวิวหูฟังอ่ะมันเหมือนกับการรีวิวรสชาติอาหารเนาะจะ ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับก็กว่าจะรีวิวได้นี่ผมก็เทียบกับหูฟังหลายตัวเลยนะเทียบกับมอนิเตอร์เทียบกับ full size เทียบกับอะไรต่างๆเพื่อที่จะรีวิว ให้มันออกมานะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่มีคำถามอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะถามได้ข้างล่างนี้ผมลืมรีวิวเรื่อง noise จากสายนะครับ ก็เหมือน ก็คือมี noise จากสายเหมือนกันนะครับพอตัวเลยนะครับเวลาแบบใส่แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาเงี้ยสายไปสีกับเสื้อเงี้ยก็ได้ยินพอสมควรเรื่องการซีลเสียงต่างๆนานาถือว่าทำได้ดีมากนะครับคือใส่แล้วค่อนข้างจะเงียบพอสมควร นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เรื่องเขาเรียกอะไรนะ เรื่องเขาเรียกว่าการสู้เสียงแวดล้อมนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมันมี character ของความเป็นมอนิเตอร์อยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะอยู่กับเสียงที่เสียงแวดล้อมได้ดีกว่านะครับแล้วก็ นั่นแหละก็คือเรื่องการซีลเสียงมันก็ดีอยู่แล้วนะก็นั่นแหละก็คือการใช้ในชีวิตประจำวันเงี้ยการใส่ขับรถ มอเตอร์ไซค์การใส่นั่งรถเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร นะครับก็ทีเนี้ย คิดว่าคง รีวิวมาถึงตรงนี้คงจะมีคนมองมันในแง่ลบค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็ก่อนอื่นผมเกริ่นก่อนเลยว่า ผมเทียบมันกับมาตรฐานของหูฟังราคา 4-5 พันนะครับก็คือ ผมใช้หูฟังมอนิเตอร์เป็นหูฟังกลางนะครับในการเทียบทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็ นั่นแหละ อาจจะแบบ ผมอาจจะมีความคาดหวังที่เยอะเกินไปนะครับกับราคาหูฟัง100กว่าบาทแต่ ณจุดนี้ผมก็ยังมองว่าหูฟังตัวนี้คุ้มครับ คุ้มมาก คุ้มกว่าหูฟังเซเว่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ เป็นหูฟังที่แบรนด์ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เป็นแบรนด์ที่มีคนเล่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ถ้าไม่น่าเกลียดนะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาทำงานหรือว่าซื้อมาฟังทั่วไป เพราะราคามันแค่ 180 บาทเองนะครับ คุณภาพเสียงมันก็ แถวแถว 600-700 เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มพอสมควร นะครับ ก็ สำหรับรีวิวนี้ คิดว่าพอแล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับรีวิวนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเนาะก็ หาซื้อได้นะครับ ตามร้านไทยถ้าไม่อยากรอ 10 วัน 20 วันนะครับ ก็ราคาจะอัพขึ้นมาประมาณ 70-80 บาท นะครับ แล้วก็ถ้าใครรอได้ก็สั่งจีนแม่งเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ การรีวิวในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบ นะหูฟังตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการซื้อหูฟังมารีวิวต่อไปนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรนะ ช่องผมก็ เขาเรียกว่ายังเขาเรียกว่าตอนนี้มันไม่ได้เกณฑ์ที่จะสร้างรายได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวให้สนุกสนุกละกันนะครับ เพราะว่าก็ซื้อมาใช้เองด้วยเผื่อแบบใช้ทำงานอะไรเงี้ยแบบเผื่อมีงานแล้วแบบมีคนต้องใช้อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาไว้ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ